สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้นะครับมาส่งงาน โม่งน้อย JDM อีกหนึ่งคันนะครับรถลูกพี่ผมเองนะครับ ก็เดิมทุกอย่างนะครับ มีกล่อง Ultra Boost นะครับ แล้วก็ ลูกพี่บอกว่าอยากเพิ่ม boost สักหน่อยนะครับ ก็จัดเทอร์โบ 44 นะครับ เซ็ตโครงหลังนะครับ เป็นตรงรุ่น นะครับสำหรับ ตัวเกียร์ออโต้นะครับ เพื่อให้ต้องการรีด boost เร็วติด boost เร็ว แต่แค่ต้องการขยับ boost ขึ้นมาเพียงสักเล็กน้อยนะครับ ของเดิมเนี่ยอยู่ประมาณ 12 ปอนด์นะครับ 12 13 ปอนด์นะครับ ก็ขยับขึ้นมาสัก 20 กว่าปอนด์นะครับ เพิ่มมาสัก 10 กว่าปอนด์ นะครับ ก็ เพิ่ม วัด boost Perfect B นะครับ จอขาว Limited นะครับ จากเกดดี้นะครับ คันนี้เลือกใส่เป็นตัวนี้เพราะว่าอย่างที่บอกครับคือรถเป็นแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ boost เนี่ยไม่ได้ใช้เยอะมากนะครับ ไม่ได้การ boost แบบมหาศาลอะไรก็ใช้ตัวนี้ก็พอนะครับ มาวัดได้ทั้งเป็นบาร์และเป็นปอนด์นะครับ สูงสุดของปอนด์ก็ 42.5 ปอนด์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็สามารถตั้ง low boost high boost ได้ด้วยนะครับ คันนี้ผมต่อระบบ เต็มเลยนะครับ ก็ low boost เนี่ยคันนี้อยู่ประมาณ 20 ปอนด์นะครับ ถ้า high เนี่ยผมตั้งไว้ประมาณ 25-26 ปอนด์นะครับ ก็ตั้งใจคันนี้เกียร์ออโต้เดิมๆก็ไม่อยากให้เกินสัก 30 นะครับ กับเครื่องยนต์ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาเช็ค feel กันหน่อยนะกันนะครับสำหรับโม่งน้อย JDM คันนี้นะครับ Ready นะครับ ตั้งได้เลยนะครับ ตอนนี้มันเป็น high boost อยู่เพื่อนๆเห็นไหม นี่ ตอนนี้เป็น high boost นะครับ ผมเปลี่ยนนะครับเป็น low boost นะ เนี่ย peak สุดๆนะครับ จะมี Data log ค้างไว้นะครับที่ 21 ปอนด์เดี๋ยวผมลบก่อน ลบก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น Data log นะนั่นแหละสมมติว่ารอบเนี้ย boost เบิ้ลเมื่อกี้ตัวเปล่าสูงสุดที่ 10 ปอนด์มันก็จะเช็คว่ารอบที่เราขับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสูงสุดที่ 10 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวมาจับกล้องฝั่งนี้ก็ได้ ดู low boost กันก่อนครับ โหไปปิวๆนะครับ low boost เนี่ย boost จะสูงสุดที่ 21 เห็นไหมครับ 21 ปอนด์นะครับ แต่เดี๋ยวมาตั้ง high boost กัน นะครับ ตอนนี้นะครับ boost low boost นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 21 ปอนด์นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นตอนตัดแล้วมันเตือนไหม นะครับ เพราะว่า ผมตั้งไว้นะครับ ตั้งเตือนไว้ที่ 20 ปอนด์มันเลยเตือนนะครับ ลบก่อนนะครับ ลบ High Boost ด้วยนะครับ นะครับนี่เห็นไหมตั้งเตือนไว้ที่21ปอนด์นะครับแต่พอมันเกินแม้แต่นิดเดียวมันก็จะเตือนนะผมตั้งไปหน่อย ตั้งไปอีกนิดหนึ่งครับสักจะได้ไม่รำคาญนะครับสัก22 23 22ปอนด์แล้วกัน นะครับมันจะเตือนที่22ปอนด์นะครับรอบนี้ ทีนี้ไปที่ High Boost นะครับมา High Boost เนี่ย boost จะอยู่ประมาณ26นะ พีคสุดที่ 26.6 ครับ นี่ดูหน้าไมค์ครับ ขับมันๆดันยาวๆสบายๆ โอ้แรงดันสวยงาม นะครับก็ พอเป็น high boost เนี่ยครับก็จะขยับ boost ขึ้นมา ที่ 27.1 ปอนด์นะครับที่สูงสุดนะครับ 26 27 ปอนด์ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโม่งน้อยคันนี้นะครับจูนเสร็จเรียบร้อยติดตั้งเทอร์โบเสร็จเรียบร้อยติดตั้งอุปกรณ์ร่วมทำงานเรียบร้อยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ Perfect B นะครับเล่นได้ตัวนี้10,000 กว่าบาทนะครับมีหลายหน้านะครับมีจอฟ้าจอขาวจอส้มนะครับแต่ราคาจะต่างกันนิดหน่อยเพื่อนๆอยากจะขยับมาเล่นตัวนี้นะเพราะว่าตอนนี้นะครับ ในความแม่นยำของวัด boost เนี่ยนะครับหลักๆก็จะมี auto meter ที่เป็นยอดฮิตกันก็ 5,000 กว่าแล้วนะครับเพิ่มอีกนิดนึงก็จะได้เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันปรับรถนะครับมี low high ได้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันมี Data Log นะครับจดจำ boost สุดที่เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆเผื่อว่าอยากเล่นอะไรใหม่ๆบ้างนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับโม่งน้อยคันนี้ครับ